สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมนะครับ Beck นะครับที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้จะพามารับชมนะครับเป็น Ford Ranger รุ่น XLT นะครับคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้อยู่ที่ เก้าแสนกับสองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมชุดแต่งรอบคันนะครับคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับเบื้องต้นแล้วคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับดีเซลนะครับเป็นเกียร์หก speed นะครับ ก็มาดูชุดแต่งกันนะครับก็จะด้านหน้าก็จะเป็นชุดกระจังหน้านะครับเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าแบบ Raptor นะครับ ฟอนต์ฟอร์ดตรงนี้นะครับก็จะทำเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับ สีแบบคล้ายๆกระดาษทรายแบบนี้นะครับข้างในก็จะเป็นประกายประกายแบบนี้ ตรงฟอนต์นี่เราสามารถทำสีได้นะครับช่องนี้ก็สามารถติดไฟได้นะครับ ในชุดไฟหน้านะครับไฟหน้าก็เอาไฟหน้าเดิมของ XLT นะครับตัวนี้นะครับก็เอาไปทำทำการ custom ใหม่นะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็เป็นไฟ daylight นะครับครีบฉลามนะครับโปรเจคเตอร์วงแหวนแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ลูกแก้วเป็น red eye ลูกแก้ว red eye นี่จะติดเฉพาะตอนที่เราเปิดไฟหรี่เท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับก็ ติดตั้งชุดเหล็ก HAMER รอบคันนะครับกันชนหน้าก็เป็นกันชนหน้าเหล็กของ HAMER นะครับก็จะมีห่วงแดงนะครับสองฝั่งนะครับแล้วก็กรอบป้ายทะเบียนที่สามารถปรับองศาได้นะครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้ในรุ่นนี้นะครับ ในส่วนของกันชนหน้านะครับ ด้านล่างก็สามารถติดแข้งที่เป็นแข้งสีแดงนะครับเคยเห็นกันนะแต่คันนี้ไม่ได้ทำการติดตั้งแข้งให้ในส่วนของด้านข้างนะครับก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับเป็น คิ้วซุ้มล้อแบบมีหมุดนะครับซึ่งหมุดตัวนี้นะครับก็ไม่ได้ทำการเจาะตัวรถนะครับก็จะเป็นแค่งานที่ยิงซิลิโคนติดกาว สาม เอ็ม นะฮะ ยิงซิลิโคนให้อย่างดีนะครับน้ำไม่มีเข้านะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับก็คันนี้ก็เป็นล้อแม็กยี่สิบนะครับจากเดิมที่เคยเห็นใส่ใส่กันเป็นล้อยี่สิบแล้วเป็นยางยางลบตาครับอันนี้ก็ไม่ใช่ยางลบตานะครับจะเป็นยาง Cosmic นะครับ ล้อแม็กก็เป็น Cosmic นะครับ Raptor เอ ที ก็คือยาง All Terrain นะครับซีรีส์ยางปกติที่ใส่กันที่เคยเห็นรีวิวทั่วไปก็จะอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า นะครับ อาร์ สามสิบสามจุดห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ อันนี้ก็จะเป็นยางที่ เล็กลงมานะครับ ยี่สิบเจ็ด สองเจ็ดห้า นะครับ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับคันนี้ก็ไม่ได้ set up ช่วงล่างใหม่นะครับ ก็ใส่ยางที่มันเล็กลงมานะครับล้อแม็กก็เป็นของ Cosmic นะ ด้านข้างนะครับของ XLT นะครับก็ เดินเดินจากโรงงานมาตรงแก้มนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับแบบนี้นะครับ ครอบกระจกก็ตรงทางด้านของกระจกก็จะเป็นสีดำเงานะครับแบบนี้แล้วก็ไฟตัวนี้ก็จะมีมาในรุ่นของ XLT อยู่แล้วนะครับ กันศาสตร์ฟิล์มนะครับฟิล์มลูกค้าก็สามารถแจ้งได้นะครับว่าอยากได้ความเข้มประมาณไหนนะครับ ในส่วนของบันไดข้างนะครับ ก็เปลี่ยนบันไดข้างนะครับ เป็นของ Limitless นะครับ บันได Limitless ตัวนี้ก็จะเป็นทรงเดียวกับ Hummer นะครับ ทรงคล้ายๆ Hummer แต่ไม่แต่ไม่ไม่ใช่ก็จะเป็นทรงแบบนี้เป็นเหล็กนะครับ ก็ จะ ขนาดนะครับจะใกล้เคียงกับบันไดเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นเป็นบันไดเหล็กของ Limitless นะครับสัญลักษณ์นี้ แอล เอ็ม นะ ในส่วนของด้านหลังนะครับที่ทำการแต่งเพิ่มให้กับลูกค้าก็จะเป็น roll bar นะครับ roll bar ของ Hummer นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะว่าในในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ก็ที่หัวเก๋งก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกขึ้นมาเพื่อทดแทนไฟเบรกดวงดวงเก่าของ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เป็น roll bar เหล็กสามารถใช้งานได้จริง ๆ นะครับ ในด้านหลังนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น part ที่เราถอดออกนะครับ ถอดส่งคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็จะเป็นนี่ เก็บไว้ข้างหลังหมดเลยนะครับ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไฟนะครับ เป็นไฟ smoke รุ่น วี สอง นะครับ เป็นไฟรมดำแบบนี้นะครับ ก็ที่เห็นกันในหลายหลายคลิปนะครับ ไฟก็จะเป็นไฟตัวยอดนิยมตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นไฟตัว J นะครับ อันนี้คือ step ที่เปิดไฟฉุกเฉินไว้นะครับ เวลาเบรกไฟตรงนี้จะขึ้นเป็นตัว C นะครับ เวลาถอยตรงนี้จะขึ้นเป็นไฟสีขาวนะครับ ด้านฝาท้ายนะครับ ก็ครอบฝาท้ายนะครับ ครอบกาบฝาท้ายแผ่นใหญ่นะครับ เป็นสีดำด้านตัดกับสีดำเงานะครับ ตัดสีดำเงาเพื่อให้มีมิตินะครับ ที่มันสวยงามขึ้นมานะครับ ตรงฟอนต์ฟอร์ดนี่เราก็สามารถเลือกทำสีได้นะครับ โดยรวมแล้วรถคันนี้เป็นสีดำก็ทำ ดำด้านตัดดำเงานี้ก็ สวยลงตัวนะครับ ในส่วนของกันชนนะครับ ก็เป็นกันชนเหล็กนะครับ กันชนเหล็ก Hamer นะครับ หน้า Hamer roll bar นะครับ กันชนนะครับ Hamer นะครับ ก็ ใน detail ของกันชนตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับ ที่เป็นไฟถอยไฟฉุกเฉิน มีห่วงนะครับ ห่วงแดงมาให้สองฝั่งไฟส่องกรอบป้ายมาให้นะครับ แล้วตรงนี้ก็สามารถติดตั้งบอลไว้สำหรับลากเรือได้อีกด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ สี่ จุดของ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ก็ยังติดตั้งเพิ่มเติมไปในกันชนตัวนี้ด้วยนะครับ โดยรวมแล้วรอบคันก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับ ถ้าหากลูกค้านะครับ สนใจรถยนต์ Ford นะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ ที่ ช่องทางการติดต่อด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเป็น ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ เอาไว้นะครับ ชอบสไตล์แบบไหนอยากแต่งแบบไหนนะครับ ส่งมาให้ผมดูได้นะครับ ก่อนจะไปนะครับ ผมฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ให้ผมหน่อยนะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ คลิปหน้านะครับ ผมจะเอา Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ดูอีกนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ